เฮ้ย เมื่อกี้มาไงวะ ใช้คาถานินจาวะมาเฉยเลย ก็กลับมาอีกแล้ว Jamefunn นี้ใกล้วันสงกรานต์แล้ว ทำมีอีเวนต์สงกรานต์นะ แจกเป็นเจชนาธิป สงกสินมา เดี๋ยวนี้เขา stat 100กันหมดแล้ว konami แจกมาคนไทย stat 93 อันนี้ไม่ได้โมนะ อันนี้คืออัพแล้วนะ 93เนี่ยที่เห็นเนี่ย เดี๋ยวไม่เชื่อเนี่ยเปิดให้ดูเนี่ยคืออัพแล้วนะเวลเต็มแล้วได้แค่เนี้ย โอ้โห แล้วพี่คนอื่นเขา stat 100กันหมดนี่มันจะไปสู้เขาไหวไหมเนี่ย ต้องลอง กี่วันแล้วที่ไม่ได้ลงเนี่ย 10 วันแล้วป่ะถ้าได้คลิปนี้ปล่อยพอดีโอ้โหยังนาน เดี๋ยวไปดูในเกมเลยดีกว่าปกตินี่จะทำเป็นแบบ full match ใช่ไหมเดี๋ยวลองทำแบบไฮไลท์บ้างเผื่อมันจะกระชับขึ้นและน่าดูมากขึ้นนะ มาก็มาเริ่มด้วย ข้อมูลตัวละครและวิธีการอัปเกรดนะ ก็ มาใน stat 93 ความสูง 158 อายุ 31 ถนัดเท้าขวานะ เลเวลตันที่ 35 สำหรับ นักเตะคนนี้ก็จะมาในสไตล์ Creative Playmaker นะ ยืนในปีกซ้าย กลางรุกแล้วก็กองกลางนะ ส่วนวิธีอัพก็จะอัพยิง 4 ส่งบอล 5 เลี้ยงบอล 13 speed ต้น 10 speed อีก 8 นะ ก็จะได้ stat ประมาณนี้เลย ball control 90 dribbling 94 tight possession 83 แล้วก็ acceleration อีก 90 นะ แล้วก็ balance 91 เดี๋ยวไปดูไฮไลท์ชนาธิปกันเลยดีกว่าไป มาเริ่มกันเลยตอนแรกไม่รู้ว่าจะพากดีไหมลองพากดูก็ได้ปานชนาธิปโหม่งบอลมาเบเบโต้ตอกส้นไม่ได้ตอกส้นด้วยเอา ชนาธิปกระชากกระชากเสียงใสขึ้นแล้วตอนนี้เมื่อกี้เสียงมืออึมครึมรถปาดมาลูกนี้ดีดใส่ก้อย ชนเสาแล้วตัดมาชนาธิปม้วน signature เกม eFootball ม้วน แล้วก็ส่งออกไปข้างๆให้ดูทำไมเมื่อกี้ไม่รู้เหมือนกัน สงสัยคลิปยาวไม่พอ เอปเป้ตัดบอลได้มาที่เบเบโต้ส่งชนาธิป double touch แล้วยิงไกลเลย ยิงโคตรเบา แล้วคิมมิชตัดบอลได้ ส่งสั้นๆมาแล้วเบิ้ลกลับไปที่เดิมแล้วยิงไกล โคตรไม่คม งัดมาตรงนี้ตัดได้ชนาธิป ชนาธิปส่งโอลิเซ่โอลิเซ่ขึ้นบนไปแล้ว ยังไงยังไงเปิดมาติดโอลิเซ่โอลิเซ่ double touch โอ้โห หลบอย่างสวย คิมิดเขาอีกแล้วคิมิดเขา fake shot หลอกตัวเอง มาที่เตเลมอน ชนาธิปแล้ว ต้องเลี้ยงซะหน่อย ไม่เลี้ยง เดี๋ยวมันไม่เท่ หมุนหมุนติด โอ้โห เรียบร้อย <laughs> เอาเลสแทงมาลูกนี้ซอนฮึงมินยิงกลางประตูเหมือนกันเขี่ยทิ้งไว้ก่อน เตเลมอนยังไง ยอรินเต้ถึงชนาธิปแล้ว สายปั้นอยู่แล้วเรา เลี้ยงบอลอย่างเดียว ถึงจะเลี้ยงไม่เก่งก็เถอะ แทงลูกนี้เหมือนเมสซี่ โอ้โห แต่แทงไม่ไป <laughs> บาดลูกนี้มาปาดหน้าไปชนาธิป double touch โอ้โห กดผิดท่า มันยกมาตรงนี้ เจ็บคอ เบเบโต้ เบโต้ยิงด้วยซ้าย ที่คนนี้ยิงไม่คมซะเหลือเกินเตเลมอนยกมาตรงนี้ ตัวสั้นไปหน่อย แต่ไม่เป็นไร เคลียร์ทิ้งไปเลยมาตรงนี้ทำชิ่งอีกแล้วทำชิ่งกันแล้ว มาจอจจ้องจ้อง double touch แล้วยิงไกลอีกแล้ว โอ้โหลูกนี้ไม่ต้องลุ้น ข้ามคานไปเลย ชนาธิปอีกแล้ว โอ้กดเดินไม่ติด แต่ว่าตัดบอลไม่ได้อยู่ แล้วปั่นด้วยซ้าย จิ้มขวาเฉยเลย ตัดมาอีกแล้ว เวียนหัวหมดแล้ว ตัดเองเวียนหัวเอง ชนาธิปชนาธิป double touch signature เอ้าบอลลูตีน โอ้โห <laughs> อะไรวะ ตอนนั้นลุมว่าเปิดยาวๆไปลูกนี้ ตัดตรงนี้มาแสดงว่าต้องได้ประตูเปล่า มาตรงนี้ทำชิ่งไปข้างหน้าชนาธิปชนาธิปแต่หลบ เอ้าโหเฮีย ปอเกิน มาตรงนี้โฟเดน ตัดกลับมา ตัดบอลกลับมาได้ชนาธิปชนาธิปแทงไว้ลูกนี้เบเบโต้ด้วยซ้าย ด้วยซ้าย โอ้โห เรียบร้อย โฟเดนตัดบอลได้ ชนาธิป เรียกชื่อบ่อยมาก โคตรปั้น สายปั้น สายปั้นอยู่ใน โอ้โดนตัดกลับไม่มีความเปราะเลยนะ ขนาด balance ดีเนี่ยยังเปราะขนาดนี้ แต่ชนาธิปมาปาดหน้าเค้ก ปาดไปตรงกลาง โอ้โหลื่น เขาถึงก่อน ยังไง ยังไงกี่นาทีแล้วเนี่ย5 นาที ฟันไดฟันไดใส่ก้อย <laughs> ดูเวลาทำไมแทงลูกนี้ไปแล้วเบเบโต้ เบเบโต้เบเบโต้ปาดมันต้องปั้น ของมันต้องปั้น double touch โอ้ไม่ใช่ fake shot ลบยิงแฉลบโอ้โห ทีมตรงข้ามเห็นใจช่วยโมงเข้าไปหนึ่งที แล้ววิ่งดีใจ แต่ว่าตัดมาโกเก้ มันทุกเม็ด double touch หนึ่งที double touch หนึ่งที แล้วเห็นช่องเห็นช่องเลี้ยงเองโหทำไมไม่จ่ายบอกว่ากลับมาเทน เทนพลิกเทนพลิกมาเลี้ยงบอลต้องเลี้ยง จังหวะนี้ต้องเลี้ยง ไม่เลี้ยงไม่ได้ ติดอยู่ดี แม่งกระดันทุลังเกินเรา มาแล้วหลุดมาแล้วเอายังไงเปิดไม่ได้เทนยิงแม่งเลยอุ้ยแต่ชนาธิปโอ้โหยังจะยิงไปหาโกเขาอีกเกือบโดนเซฟวะนี่ ดีนะโกเกมนี้เขาไม่เซฟ ถ้าเขาเซฟนี่เรียบร้อยเลยเนี่ย ตัดมาลีโอเนลได้บอลแต่ชนาธิปตัดกลับ พิงพิงพิงที่พักพิง หรือว่าเชลเตอร์เชลเตอร์ยิงด้วยซ้ายโอ้โห ออกข้างไปออกไหมออกแล้ว ชนาธิป double touch โอ้โห signature ถ้า double touch เกมนี้แม่งโกงจริงๆ จ่ายลงล่างไป นึกว่าโมดิตแม่งกลายเป็นพินดิตไปแล้วน้องปืนกลโอ้โหมาลูกนี้เบเบโต้งัดเข้าไปสองสองมงกลับมาชนาธิปยิงแม่งโอติด เบเบโต้ยังไงลูกนี้หลอกโอ้โหไม่หลอกอะนึกว่าจะ fake shot เดาใจตัวเองไม่ถูกเลยเนี่ย แล้วลูกนี้ผ่านเข้ากลางมาทำชิงชนาธิปชนาธิป สุดปลายเท้าแต่ยังไปได้อยู่ ขนาดสุดปลายเท้า โอ้ตัดกลับโอ้โห นี่มันซิลลี่เพย์ชัดเลย top 10การเล่นโง่โอ้โหเมื่อกี้ยิงเองก็จบแล้วแทงมาลูกนี้เบเบโต้อีกแล้ว ลูกพี่คนนี้เข้ากลางไปเอ็มเป้ เอา double touch ไม่ติดเอาเรียบร้อย <laughs> double touch ไม่ติดว่ะ แล้วลูกนี้ยกข้ามมาอุ้ยหลุดเฉยหลุดเฉยแต่ว่า เข้าขวายิงติด มาเทน เอา อะไรวะ มาแทงมาเบเบโต้ยิงลูกนี้นิ่มๆ assist เยอะจัดลูกคนนี้ ยิงไม่เยอะแต่ assist เยอะ ยังไง กด assist assist ก็คือกดไม่ใช่แต่ว่าตรงนี้โฟนแทงมาเบเบโต้ แล้วเกี่ยวอะไรกับชนาธิปดูไม่ทันชนาธิปส่งบอลหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่รู้ดูไม่ทันแต่ตรงนี้ส่งของจริง assist ไหม ดีดโอ้โหติดเซฟไอ้เหี้ยนี่เบเบโต้โคตรไม่คมเลยเฮ้ย ชนาธิปหลอกหนึ่งทีผ่านมาได้เฉย แล้วยิงด้วยขวาโอ้ติดไอ้เหี้ย เอ้ยเราพูดคำหยาบแล้วไม่ได้ละทำชิง 1-2 อีกแล้ว แล้วโอ้หลอกวนหลอกวนหลอกมาเลี้ยงบอลเลี้ยงบอลอุ้ยตัดเข้ากลางตัดเข้ากลางแล้วเต็มข้อ stunning shot โอ้โห ไม่ได้ อ๋อกระหายน้ำตอนนี้ค่อนข้างมีอาการกระหายน้ำแต่เลี้ยงบอลมาเลี้ยงบอลตัดโอ้โหลอดขา ลอดขามาแล้วหลอกหยุดบอลหยุดดิหยุด พลิกด้านมายิงด้วยขวาโอ้เรียบร้อยเอาไม่เรียบเอาเรียบร้อยแต่เรียบอยู่ ออกมาด้านขวาโอลิเซ่โอลิเซ่ไปชนาธิปชนาธิปกระชาก เดาใจตัวเองถูกสักทีเดาใจตัวเองถูกสักทีแต่ตัดเข้าในเหมือนเดิมลูกสูตรลูกเดิมเลยแล้วยิงไกลโอ้ โคตรเบาอะ ยิงเบาจัด ค่าการส่งบอลเขาน้อยแต่ช้ำชิ่งไปแล้วบอกแล้วคนนี้ assist ดี assist ดีโอ้โหแต่เบเบโต้เปราะมากนักเตะทีมเราแม่งตัวเตี้ยทั้งนั้นเลยอะเบเบโต้นี่ก็160กว่าๆแต่ว่ามาที่โฟเดนโฟเดนพักอกแล้วส่งมายอเรนเต้ยอเรนเต้ เบเบโต้ชนาธิป วางยาวมาที่เมสซี่ไม่ใช่เมสซี่โอลิเซ่ โอลิเซ่ปาดหน้าเค้กมาเอ็มบัปเป้ เมื่อไหร่จะจบสักที8 นาทีแล้ว มาที่ชนาธิปชนาธิปตัดบอลได้แต่ว่าไม่ถึงว่ะเฮ้ย เกือบถึงเมื่อกี้ ถ้าถึงนี่ไคลแม็กซ์เลยทีเดียวไม่ใช่คนละถึง แต่ว่าชนาธิปมาอีกแล้ว อยากเลี้ยง อยากเลี้ยง ยังไง ยังไง อยากเลี้ยง เลี้ยงตัดเข้าในอีกทีแล้ว มาแล้วรถเต็มข้ออีกทีนึงหลุดเสา จบสกอร์ 75 ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆแล้วนี่ต้นคลิปเลย ไฮไลท์ต้นคลิป ตักมาลูกนี้แล้ววิ่งมาซ้ำเรียบร้อย 9 นาทีแล้ว นี่หมดแล้วหมดแล้ว อันนี้อันสุดท้ายแล้ว อันนี้อันสุดท้ายแล้ว กอดกันกอดกันแล้วจบ